ร่วมยินดีกับคู่พระนางค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับคู่พระนางในจอที่กลายมาเป็นคู่กันจริงๆเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งละครจากทางช่องเจ็ดนะคะสำหรับละครแนวจักรๆวงศ์ๆสำหรับคู่นี้เขาครองรักกันมาน่ารักจริงๆค่ะ อย่างคู่ต้าพศินและอ้อมปัทมาพรที่แต่งงานกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวชื่อว่าน้องอันดาค่ะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มโตแถมยังน่ารักมากๆ ล่าสุดออมก็ได้คลอดลูกชายคนที่สองเรียบร้อยค่ะ โดยที่ต้าพศินได้โพสต์ภาพลูกชายพร้อมแคปชั่นว่าผมภาคินครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยจะเป็นยังไงสำหรับหนุ่มน้อยของเรา มาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ